ความมั่นคงที่แท้จริงของแผ่นดินไทย ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การปกป้องพรมแดน แต่คือการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่จะดูแลผู้คนและชุมชนให้ยั่งยืนตลอดไป วันนี้พันธมิตรจากหลากหลายภาคส่วนมารวมตัวกันที่สิรินฟาร์มมาร์เก็ต เพื่อประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญ การสร้างกองทัพความมั่นคงทางอาหารของชาติ
สิรินข้าวสีสด เป็นธุรกิจเพื่อสังคม Social Enterprise ที่มุ่งมั่นยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวนาไทย เราพัฒนาโมเดลธุรกิจเชื่อมโยงตรงจากเกษตรกรจนถึงผู้บริโภคเลย
Go Longevity Eco Village นะครับ เป้าหมายของเราคือชีวิตดีสังคมดีโลกดี ทั้ง 3 สิ่งนี้มันเริ่มต้นจากพื้นที่ที่ต้องทำอาหารปลอดภัยจริง ๆ ที่เป็นอาหารไร้สาร เราก็จะสามารถเป็นครัวของโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ
สิรินข้าวสีสดเนี่ยจะเป็นมิติใหม่ที่เราจะได้ข้าวที่มีคุณภาพ ข้าวจากท้องทุ่งนา ซึ่งเสิร์ฟถึงลูกค้าโดยตรง
อาหารถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งค่ะ ที่สำคัญมาก ๆ ต่อการดำรงชีวิต และอาหารถ้าเราจะบริโภคเราต้องบริโภคอาหารที่มีความปลอดภัยค่ะ
คำว่ากินดีนะคะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทานอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็ปลอดสารพิษ
สิรินที่เป็นแพลตฟอร์มในการ distribute ตัว Product เป็นฟีเจอร์สำคัญที่จะทำให้ decentralize เมืองให้คนเนี่ยสามารถออกไปอยู่ต่างจังหวัดได้
We do a lot of algorithms and technology for the artificial intelligence, smart city, and IoT platforms. So we do a lot of projects in China. So now we want to do more projects in Thailand.
การนำเทคโนโลยีใดก็ตามที่มาสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้น มั่นคงขึ้น ทาง Source Code เองก็พร้อมจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับผม
อาหารดีที่อยู่อาศัยดี ชีวิตก็จะยั่งยืนตามเทรนด์อนาคตแน่นอนละเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ บอกได้เลยครับว่าเรานำทุกสิ่งทุกอย่างที่คิดว่ามันดีที่สุดณปัจจุบันเทคโนโลยีปัจจุบันนี้เท่าที่มี ผมใช้คำว่าขจัดปัญหาได้ทั้งหมด
ตลาด SirinFarmMarket นะครับก็เป็นที่สร้างโอกาสให้เกษตรกรมีการต่อยอดพัฒนาสิ่งที่ดีนำไปสู่ผู้บริโภค
ทำให้การผลักดันผลิตผลผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเราปลูกกับดินของคนไทย ปลูกโดยชาวไทยโนว์ฮาวของคนไทยนะคะ ได้ออกไปสู่ตลาดทั้งในบ้านเราแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ
เรามีที่ทำการไปรษณีย์กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ ทุกอำเภอและทุกแห่งเนี่ยนะครับ สามารถที่จะสนับสนุนเกษตรกร ในการฝากส่งผลผลิตทางการเกษตร เรามีกล่องมีบรรจุภัณฑ์มีระบบการขนส่งที่ทันสมัยนะครับ สามารถดูแลผลผลิตทางการเกษตร ส่งมอบถึงมือผู้รักด้วยความสดใหม่
ได้สุขภาพที่ดีนะฮะได้เศรษฐกิจที่ดี ได้การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงแข็งแกร่งมากขึ้น ทั้งตัวผู้ผลิตที่เป็นเกษตรกรนะฮะผู้จัดจำหน่ายรวมถึงตัวสุขภาพของประชากรด้วย
ความตั้งใจที่ดีเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะเข้ามามีส่วนร่วมในการทำให้โปรเจกต์นี้สำเร็จขึ้นได้ครับ
ยิ่งมีซิลินที่ไหนนะครับ ยิ่งทำให้ผู้คนเนี่ยเข้าถึงผลผลิตที่ดี และแก้ปัญหาความมั่นคงทางอาหารได้อย่างแน่นอน
เด็กๆ เป็นเมล็ดพันธุ์สำคัญนะคะ และในสุรินทร์ค่ะ ก็จะมีพื้นที่ สำหรับเด็กๆที่จะได้มาเรียนรู้สนุกสนาน และเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่มีคุณภาพเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุข และก็สามารถขับเคลื่อนสังคมของเราต่อไป และไม่ใช่แค่คนกินอาหารที่ดีที่ปลอดภัยเท่านั้น คนปลูกนะคะ ในฝั่งทั้งเกษตรกรและพี่ๆทหารที่พวกเราจะได้ร่วมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้เพาะปลูกด้วยนะคะ วันนี้อยากให้พวกเราทุกคนได้ร่วมเป็นหนึ่งขับเคลื่อนสิรินร่วมกันทุกๆคนค่ะ
เพราะความมั่นคงทางอาหารคือความมั่นคงของชีวิต สังคม และแผ่นดิน และนี่คือ SirinFarmMarket พื้นที่เล็กๆ ที่จุดประกายความเปลี่ยนแปลงใหญ่ เพื่อสังคมยั่งยืน เพื่อคนรุ่นใหม่ และเพื่อโลกของพวกเราทุกคน